ธรรมะสวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูฤทัยอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฤทัยก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะคะ อ่า ทีนี้กลัวว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันนาน คงคิดถึงใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเอารูปสวยๆมาฝากให้นักเรียนดูนะคะ อ่า ทีนี้ในวันนี้มัธยมสามนะคะ เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองในเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางทางพันธุกรรมนะคะ ลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรม อ่า การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแป๊บหนึ่งคุณครูหาปากกาก่อนลูก อ่า การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เกิดขึ้นมาจากอะไร เกิดขึ้นมาจากเซลล์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นมนุษย์เราก็จะเป็นเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิใช่ไหมคะ อ่า เกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วเราสังเกตดูคนที่อยู่รอบๆข้างเรานะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกัน บางคนสูง บางคนเตี้ย บางคนผิวดำ บางคนผิวขาว บางคนจมูกโด่ง บางคนจมูกไม่โด่งนะคะ วันนี้แหละครูฤทัยจะมาสอนเรานะคะ อ่า ก่อนอื่นเราย้อนกลับไปดูนะคะ เราสังเกตคนที่อยู่รอบๆข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแม่เป็นพ่อเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ย ลักษณะก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ในเครือญาติกันอาจจะมีบางอย่างที่เหมือนกัน ผิวขาวผิวดำอาจจะเหมือนกัน เขาบอกว่าในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเป็นสิ่งก็คือสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่มีลักษณะเฉพาะและแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ลองสังเกตดูบุคคลที่อยู่รอบๆตัวเราจะพบว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันเช่น อ่า ที่ครูยกตัวอย่างไป บางคนมีตาหนึ่งชั้น บางคนสองชั้น อ่า ลองครูเคยกลับไปนึกดูตัวคุณครูเองนะคะ แม่คุณครูเนี่ยมีลูกสองคน มีพี่สาวครูกับครู พี่สาวครูนะคะ มีลักษณะดั้งโด่ง อ่า แต่ครูกลับย้อนมาดูที่ตัวคุณครูเนี่ย อ้าว ทำไมไม่มีดั้งเลย ก็อยากจะไปเสริมดั้งนะคะ แต่ว่าก็กลัวมันเป็นอันตราย เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนที่จะเข้าไปก็เลยไม่กล้า อืม ลักษณะแบบนี้ ลองไปสังเกตดูพ่อกับแม่ พ่อก็ไม่มีดั้ง แต่แม่มีดั้ง แสดงว่าคุณครูอาจจะได้รับลักษณะอะไรมาจากพ่อแม่นะคะ เขาบอกว่าในการถ่ายทอดเนี่ย เรามารู้จักความหมายหรือว่าคำศัพท์ของคำต่างๆพวกนี้นะคะ คำศัพท์ที่นักเรียนควรรู้ อ่า คำศัพท์ที่นักเรียนควรจะรู้ เป็น อ่า คำศัพท์ที่เราควรจะรู้อย่างเช่นลักษณะอะไรคะลูกลักษณะทางพันธุกรรมอ่าลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะ ของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้โดยอาศัยยีนยีนตัวนี้จะมีสองลักษณะก็คือยีนเด่นอ่าและยีนด้อยนะคะยีนเด่นจะแทนสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ที่เขาเขียนในเป็นยีนเด่นเนี่ยจะเขียนแทนด้วยตัวพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะอ่าอย่างเช่น อ่า ที ผมตรง แสดงว่า ทีเล็กก็ต้องเป็น อ่า ทีเล็กก็ต้องเป็นอะไรคะลูก ทีเล็กก็ต้องเป็น ผม หยิกอ่าอย่างนี้นะคะผมหยิก ยีนเด่นจะเขียนแทนด้วยลักษณะตัวพิมพ์ใหญ่ส่วนยีนด้อยจะเขียนแทนด้วยลักษณะตัวพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กนะคะอ่าแบบนี้ อ่ายีนตัวที่เป็นตัวควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก็คือยีนยีนตัวนี้มีสองอย่างคือยีนเด่นกับยีนด้อยยีนคือหน่วยพันธุกรรมที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต ยีนจะอยู่บนโครโมโซมนะคะ เดี๋ยวคุณครูย้อนมาให้เราเข้าใจนิดนึงนะคะลูกอ่ะเราดูตรงนี้ก่อน เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย เกิดขึ้นมาจากเซลล์จำได้ใช่ไหมคะโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ประกอบไปด้วยหนึ่งส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็คือไซโทเอ่อก็คือผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์อันที่สองก็คือไซโทพลาซึมและตัวที่สามก็คือนิวเคลียสที่อยู่ในตรงกลางของอ่าของเซลล์ทุกเซลล์ส่วนในมนุษย์เราเนี่ยนิวเคลียสตัวนี้จะมีหน้าที่ในการควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมในนิวเคลียสจะมีโครโมโซมโครโมโซมจะมีลักษณะคล้ายกับปาท่องโก๋ที่เชื่อมต่อติดกันนะคะที่เราเห็นเป็นสายแบบนี้ลูกใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสาย ดี เอ็น เอ แต่จริงๆแล้วแบบจำลองมาจะเป็นลักษณะโครโมโซมตรงนี้ยีนจะอยู่บนโครโมโซมเป็นแบบนี้นะคะ อ่ายีนจะอยู่บนโครโมโซมนะคะอ่าเป็นแบบนี้เนี่ยยีนจะมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งยีนตรงนี้ครูบอกแล้วว่ามีสองลักษณะใช่ไหมคะก็คือยีนเด่นกับยีนด้อยเนี่ย ดี เอ็น เอ สาย ดี เอ็น เอ พันเกี่ยวกันเป็นแบบนี้ลูกอ่ามาเป็นถอดรหัสในการถ่ายทอดสิ่งมีชีวิตตรงนี้เกิดขึ้นมาจากในนิวเคลียสตัวนี้ที่เป็นตัวควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ในนิวเคลียสจะมีโครโมโซมโครโมโซมบนโครโมโซมจะมียีนนะคะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดลักษณะต่างๆนะคะลูกคุณครูขออธิบายเขาบอกว่า ในมนุษย์เราเนี่ยมีโครโมโซมทั้งหมดกี่แท่งรู้ไหม อ่า สี่สิบหก แท่ง สี่สิบหก แท่ง ยี่สิบสาม คู่ อ่า สี่สิบหก แท่ง ยี่สิบสาม คู่ ยีนที่อยู่บนนี้นะคะลูก ยีนตรงนี้มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าจะมีตัวที่มันแข็งแรงไปจับนะคะ สมมติว่าโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบหก แท่ง ยี่สิบสาม คู่เนี่ย เมื่อเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิมารวมกันของพ่อกับของแม่เราใช่ไหมคะ ยีนที่อยู่บนโครโมโซมตัวนี้คู่ที่หนึ่งสมมติ คู่ที่หนึ่งที่แทนลักษณะผมตรงของพ่ออ่าสมมตินี้ของพ่อก็จะวิ่งมาจับกับของแม่อ่าอย่างนี้นะคะอ่าอาจจะเป็นยีนเด่นหรือยีนด้อยนั้นเราไม่สามารถที่จะไประบุได้ขึ้นอยู่กับตัวที่มันแข็งแรงไม่แข็งแรงนะคะอ่าให้เรารู้ก่อนว่าตรงนี้ลักษณะของโครโมโซมกับยีนโอเคนะคะลักษณะทางพันธุกรรมคือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นโดยจะอาศัยยีนยีนตัวนี้มีสองลักษณะคือยีนเด่นกับยีนด้อยโอเคนะคะอ่ายีนเด่นกับยีนด้อยอ่าทีนี้เรามาดูตรงนี้ลูกโครโมโซมโครโมโซมอ่าโครโมโซมในมนุษย์เราเมื่อกี้คุณครูฤทัยบอกว่ามีสี่สิบหกแท่งยี่สิบสามคู่อ่ายี่สิบสามคู่สี่สิบหกแท่งยี่สิบสามคู่นะคะในเพศชายถ้าเพศชายลักษณะที่เขียนแทนก็คือเป็น X Y ผู้หญิงก็ต้องเป็น X กับ X อย่างนี้นะคะเพศหญิงเป็น X กับ X เพศชายเป็น X กับ Y อ่าลักษณะของยีนนะคะอ่าอันนี้ตัวอสุจินะคะลักษณะของตัวอสุจิอันนี้ไข่ก็จะแบ่งลักษณะของโครโมโซมตัวนี้ที่จะวิ่งไปจับกันนะคะโครโมโซมเป็นแบบนี้นะคะลูกอ่าสมมติคู่ที่หนึ่งอืมคู่ที่หนึ่งก็จะมียีนอยู่บนนี้อ่ายีนหลายตัวเลยคู่ที่หนึ่งอ่าระหว่างของพ่อกับของแม่นะคะคู่ที่หนึ่งของพ่อกับของแม่ยีนที่อยู่ตรงนี้ก็จะมาจับกันวิ่งเข้ามาแล้วถ่ายทอดมายังตัวตัวเราอ่าของเซลล์ไข่ก็ยี่สิบสามแท่งของพ่อก็ยี่สิบสามแท่งวิ่งมาจับกันก็เป็นสี่สิบหกแท่งยี่สิบสามคู่นะคะเดี๋ยวคุณครูขอเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ดีกว่าเนาะในการอ่าอันนี้แค่อธิบายว่าการปฏิสนธิที่จะมาเป็นถ่ายทอดมายังตัวเรานะลูกก็คืออาศัยอะไร อาศัยอสุจิหรือว่าสเปิร์มเนี่ย สี่สิบหก แท่งของเพศเมียก็สี่สิบ เอ้ย ยี่สิบสาม แท่งของเพศผู้ก็ ยี่สิบสาม แท่งมาจับกันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเกิดขึ้นมาจากเซลล์เมื่อเซลล์ทำงานร่วมกันกลายไปเป็นเนื้อเยื่อจากเนื้อเยื่อกลายเป็นเป็นอวัยวะจากอวัยวะกลายเป็นระบบจากระบบกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะทีนี้ใน โครโมโซมในของพ่อเราเนี่ยยี่สิบสามแท่งใช่ไหมคะของแม่อีกยี่สิบสามแท่งเราจะวิ่งมาจับกันก็จะเป็น สี่สิบหกแท่ง ยี่สิบสามคู่ใช่ไหมคะทีนี้ในยี่สิบสามคู่ตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นโครโมโซมเพศ และร่างกาย อ่าเพศก็จะมีเพียงหนึ่งคู่ และสองแท่งอย่างเช่น X กับ X หรือว่า X กับ Y ร่างกายก็จะมีสี่สิบสี่แท่ง หรือยี่สิบสองคู่ ลักษณะร่างกายก็อย่างเช่นที่ถ่ายทอดมาเส้นผมเราจมูกหนังตาอะไรพวกนี้เป็นโครโมโซมร่างกายนะคะโครโมโซมในมนุษย์เราเนี่ย มีทั้งหมดสี่สิบหกแท่ง สี่สิบหกแท่งเราแบ่งเป็นโครโมโซมเพศสี่สิบสี่แท่ง ของแม่ยี่สิบสองของพ่อยี่สิบสองและอีกหนึ่งคู่หรือสองแท่งก็จะเป็นโครโมโซมเพศเนี่ยเป็น X กับ X เป็น X กับ Y นะคะอ่าต่อไปเรามาดู บิดาแห่งพันธุศาสตร์หลักการต่างๆพวกนี้มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งเขาเรียกว่าเลเกอร์ฮันนี่เมนเดลได้ทดลองเกี่ยวกับการผสมถั่วลันเตาเลเกอร์ฮันนี่เมนเดลเนี่ยเป็นคนออสเตรียนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณสองปีที่ศึกษาลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรม พันธุกรรมคือการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากรุ่นสู่รุ่นส่วนบิดาแห่งพันธุศาสตร์หรือว่าพันธุศาสตร์คือหลักการถ่ายทอดหลักการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะของเมนเดล เพราะว่าได้ศึกษาลักษณะการถ่ายทอดของต้นถั่วต้นถั่วลันเตานี้นะคะลูกต้นถั่วลันเตา เนี่ยว่าลักษณะแบบไหนที่ทนต่อความแห้งแล้งผีสีเอ่อสีลักษณะสีลักษณะฝักลักษณะของเมล็ดนะคะจนได้รู้หลักการถ่ายทอดว่ามันถ่ายทอดยังไงในการจับคู่เดี๋ยวอ่าหลังจากตรงนี้คุณครูจะอธิบายนะคะในชั่วโมงต่อไปอาจจะได้ดูนะคะอ่าเรามาดูทีนี้กฎของเมนเดลเมนเดลบอกว่ากฎการแยกตัวกล่าวว่ายีนที่เป็นคู่กันจะมี อ่าจะมีการแยกตัวออกจาก กันในระหว่างที่ มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ เอาใหม่นะคะ กฎการแยกตัว กล่าวว่ายีนที่เป็นที่ เป็นคู่กันจะมีการแยกตัว ออกจากกันในระหว่างที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะกฎข้อที่สองบอกว่ากฎการจับคู่อย่างอิสระกล่าวว่ายีนที่ควบคุมลักษณะที่แตกต่างกัน มีความเป็นอิสระที่จะ ไปร่วมกันหรือจับคู่กัน นะคะจริงๆแล้วเนี่ยกฎของเมนเดลนะคะลูกจริงๆเนี่ยในการจับคู่อ่าสมมติว่าพ่อกับแม่เราแต่งงานครูบอกว่า ตัว B ใหญ่อ่า B ใหญ่เท่ากับผมตรง อ่า ผมตรง อ่าแสดงว่า B เล็กก็เท่ากับผมหยิกใช่ป่ะ อ่าสมมติว่าในการจับคู่กฎของเมนเดลพ่อกับแม่เราถ้าสมมติว่าการจับคู่กันเนี่ย เมื่อกี้คุณครูบอกว่ายีนมีสองอย่างใช่ไหมคะยีนเด่นกับยีนด้อยถ้าสมมติว่าการจับคู่กันของพ่อกับแม่เราแต่งงานกันอ่าสมมติว่า อ่าพ่อ เป็น B ใหญ่ กับ B ใหญ่แต่งงานกับแม่เราอ่าอันนี้แม่เป็น B ใหญ่กับ B เล็กอันนี้พ่อนะคะลูกอันนี้แม่อ่าแต่งงานกัน ในการจับคู่ถ้าเด่น เด่น เจอเด่น เป็นพันธุ์แท้ เด่นบวกด้อย เด่นบวกด้อยอ่า เด่นบวกด้อย เป็นพันทาง ถ้าด้อยด้อยด้อยบวกด้อย เป็นพันธุ์แท้อ่านะคะในการจับคู่ของยีนเนี่ยถ้าเด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์แท้เด่นบวกด้อยเป็นพันทางและถ้าด้อยกับด้อยก็เป็นพันธุ์แท้ในการที่ลักษณะด้อยที่จะปรากฏออกมาได้อ่าสมมติว่ามีดั้งกับไม่มีดั้งถ้ามีดั้งเป็นลักษณะเด่นใช่ไหมคะถ้าไม่มีเป็นลักษณะด้อยอ่า เนี่ยคุณครูแสดงว่าที่คุณครูบอกหนูว่าพี่สาวครูมีดั้งแต่ครูกลับไม่มีแสดงว่าคุณครูอาจจะได้รับลักษณะ ด้อยของพ่อและของแม่ครูมาทั้งคู่จึงทำให้ครูไม่มีดั้งอ่าแต่ทีนี้คุณครูจะอธิบายหลักกฎของเมนเดลสมมุติ B ใหญ่แทนผมตรง B เล็กแทนผมหยิกพ่อเราแสดงว่าพ่อเราเป็นเด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์แท้พ่อต้องผมตรงแบบพันธุ์แท้ใช่ไหมคะแต่แม่ B ใหญ่กับ B เล็กอ่า B ใหญ่กับ B เล็ก B ใหญ่กับ B เล็ก เป็นลักษณะพันทางแต่แสดงลักษณะผมตรง เป็นผมตรงแบบพันทางพ่อเป็นผมตรงแบบพันแท้อ่าแยกออกมา B ใหญ่ B เล็กนะคะในการจับคู่ของเมนเดล B ใหญ่ B เล็กอ่าทีนี้การจับ อ่าหน้าของพ่อ หน้าของพ่อเจอกับหน้าของแม่ก็เป็น B อะไร B ใหญ่กับ B ใหญ่อ่าทีนี้ อ่าหน้าเจอหลังหน้าของพ่อเจอหลังของแม่เป็น B ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ อ่าหลังของพ่อเจอหน้าของแม่ก็เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ อ่าหลังของพ่อเจอหลังของแม่เป็น B ใหญ่ B เล็กนะคะการจับคู่ตามกฎของเมนเดลเราจำว่าหน้าเจอหน้าหน้าเจอหลังหลังเจอหน้าแล้วก็หลังเจอหลังนะคะนี่คือกฎการถ่ายทอดแสดงว่าถ้าสมมุติว่ากรณีที่พ่อเราเป็นลักษณะผมตรงแบบพันธุ์แท้แต่งงานกับแม่เราที่มีลักษณะผมตรงแบบพันทางลูกที่เกิดขึ้นมาสี่คนเนี่ยเป็นลักษณะผมตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ มีผมตรงแบบพันธุ์แท้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผมตรงแบบพันทางอยู่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้คือกฎของเมนเดล อธิบายให้ฟังอ่าเรามาดูทีนี้ตัวอย่างแผนผังแสดงการผสมพันธุ์ของถั่วลันเตาต้นสูงกับถั่วลันเตาต้นเตี้ยอ่าเราดูที่ใหญ่ ทีใหญ่เห็นไหมคะลูกอ่าทีใหญ่ต้นสูงแบบพันธุ์แท้ แล้วก็ ทีเล็ก ต้นเตี้ยแบบพันธุ์แท้อ่าแสดงว่าลักษณะของต้นถั่วลันเตาทีใหญ่เป็นยีนอะไรคะลูก ทีใหญ่เท่ากับยีนเด่นใช่ไหมคะครูบอกว่าลักษณะตัวที่เขียนแทนด้วยตัวพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่เป็นยีนเด่นใช่ไหมคะอ่าทีใหญ่เท่ากับ แท้อ่าแท้ ทีเล็กเท่ากับทางใช่ไหมคะ พันธุ์แท้กับพันทางหรือว่าอันนี้คือยีนเด่น ยีนเด่นนะคะ อันนี้ยีนด้อย อ่ายีนด้อย ในกรณีของพ่อเนี่ยตรงนี้ทีใหญ่กับพีใหญ่เป็นต้นสูงแบบพันธุ์แท้ลักษณะเด่นส่วนแม่เป็นต้นเตี้ยแบบพันธุ์แท้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงคุณครูขอโทษคุณครูลบอันนี้ก่อนลูก อ่าโทษทีนะคะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครูเอาจากตรงนี้เลยโทษทีเอาใหม่นะคะอ่าเราดูนะลูกอ่ายกตัวอย่างทีใหญ่กับทีใหญ่จำได้ที่คุณครูฤทัยบอกว่าสัญลักษณ์ที่เขียนแทนตัว ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่จะเป็นยีนเด่น สัญลักษณ์ที่เขียนแทนตัวพิมพ์เล็กจะเป็นยีนด้อยเด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์แท้เด่นบวกด้อยเป็นพันทางด้อยบวกด้อยเป็นแท้ด้อยจะแสดงออกมาได้ก็ต่อเมื่อด้อยจับคู่กับด้อยแบบนี้นะคะเนี่ย ด้อยกับด้อยเป็นด้อยพันธุ์แท้อ่าแสดงว่าต้นถั่วลันเตา ต้นพ่อนะคะอันนี้เป็นพ่อก็แล้วกันอันนี้เป็นแม่ครูเขียนสามเหลี่ยมเนาะ พ่อเป็นกลมแม่เป็นสามเหลี่ยมอ่าพ่อเป็นต้นสูงแบบพันธุ์แท้เพราะเด่นกับเด่น แม่เป็นลักษณะต้นเตี้ยคือด้อยก็คือด้อยกับด้อยแต่เป็นด้อยพันธุ์แท้ลูกที่เกิดขึ้นมาโอกาสที่ลูกเกิดขึ้นมาจำได้ใช่ไหมคะครูบอกว่า อ่าหน้า เจอหน้า แล้วก็หน้า เจอหลัง แล้วก็หลัง เจอหน้า แล้วก็หลัง หลังนะคะกฎของเมนเดลอ่าเราดูจากตรงนี้นะคะลูกหน้าใช่ไหมคะ อ่าหน้าของพ่อเจอกับหน้าของแม่ก็เป็นทีใหญ่กับทีเล็กหน้าของพ่อเจอกับหลังของแม่ทีใหญ่กับทีเล็กหลังของพ่อเจอกับหน้าของแม่ก็ทีใหญ่กับทีเล็กแล้วก็หลังหลังใช่ปะคะลูกต้นที่เกิดขึ้นมา จะแสดงเป็นลักษณะต้นสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลักษณะเป็นพันธุ์อะไรทั้งหมดพันพันพันอะไรคะลูกพันทางใช่ไหมคะ อ่าพันทางทั้งหมด อ่าพันทางก็ต่อเมื่อด้อยเจอกับไอเด่นเจอกับด้อยใช่ไหมคะ เป็นลักษณะ แสดงออกมาเป็นต้นสูงแบบพันทางนะคะเป็นต้นสูงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ากรณี อ่าสมมติรุ่นลูกอ่าลูกมาแต่งงานกันรุ่นลูกมาแต่งงานกัน อ่า อันนี้เป็นพ่อก็แล้วกันกลมๆอันนี้เป็นแม่เนาะอ่า รุ่นรุ่นลูกรุ่นที่หนึ่งก็เป็นลักษณะต้นสูงแบบพันอะไรหมดพันทางใช่ไหมคะเพราะมีลักษณะด้อยฝังอยู่อ่าเราแยก เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อันนี้ไข่นะคะแยกออกมาหรือเขาเรียกว่าแอลลีน อ่าแยกแอลลีน นะคะ ครูบอกว่ารุ่นลูกรุ่นที่สองหน้าเจอหน้าอ่าอันนี้ต้นที่หนึ่งสมมติแล้วก็หน้าเจอ หน้าเจอหลัง หน้าเจอหลังก็เป็นทีใหญ่กับทีเล็กแล้วก็ หลังเจอหน้าก็เป็น T ใหญ่กับ T เล็กใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอะไรเจออะไร หลังเจอหลังก็เป็น T เล็กกับ T เล็กรุ่นลูกรุ่นที่สองเกิดขึ้นมามีลักษณะ ต้นสูงกี่เปอร์เซ็นต์คะลูกต้นสูงดูจากตรงนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้นเตี้ยอีกกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าแต่เป็นลักษณะพันธุ์แท้ต้นสูง ยี่สิบห้า เป็นต้นเตี้ยพันธุ์แท้อีกยี่สิบห้าแล้วก็เป็นพันธุ์ต้นสูงแบบพันทางอีกห้าสิบนะคะนักเรียนจำทิปตรงนี้ให้ได้ว่าในการจับคู่ของยีน ในการจับคู่ของยีนเนี่ยก็คือเราเราแยกตรงนี้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาก่อนตัวนี้ให้เป็นตัวหน้าอ่าตัวหน้าของพ่อ หน้า อันนี้ให้เป็นตัวหลังของพ่อ แล้วก็ อ่าตัวนี้ให้เป็นหน้า ของแม่แล้วตัวนี้ก็เป็นหลัง ของแม่ หน้าเจอหน้าหน้าเจอหลัง หลังเจอหน้าแล้วก็หลังเจอหลังแล้วเราก็มาดูลักษณะที่ถ่ายทอดออกมานะคะ อ่าทีนี้คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะพูดซ้ำเรื่องเดิม นะคะอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนลูกอันที่คุณครูพูดไปเมื่อต้นชั่วโมงพอดีคุณครูหาปากกาในนี้ไม่ค่อยจะเจอมันก็เลยยังไม่นี่อ่ะเราดูตรงนี้ก่อนยีนยีนตรงนี้มีสองอย่างใช่ไหมคะยีนเด่นกับยีนด้อยนะคะยีนเด่นกับยีนด้อยยีนเด่นคือยีนที่สามารถแสดงออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะ อ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะจับคู่กับยีนอะไรก็แล้วแต่จะแสดงลักษณะ เด่นออกมาลักษณะยีนเด่นออกมาด้อยก็จะแสดงออกมาได้ก็ต่อเมื่อด้อยจับคู่กับด้อยนะคะยีนตรงนี้พบอยู่ตรงไหนยีนอยู่บนโครโมโซมตรงนี้นะคะลูกอ่าอยู่บนโครโมโซมก็จะวิ่งไปจับคู่กันโอเคนะคะแล้วก็ลักษณะของยีนเอ่อยีนเนี่ยจะเขียนแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษถ้าเป็นยีนเด่นเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ ยีนด้อยเขียนด้วยตัวพิมพ์พิมพ์เล็กนะคะอ่าโอเคนะคะลูก ที่เรามาดู ตรงนี้อ่า ในการจับคู่วันนี้คุณครูจะให้การบ้านอ่าเดี๋ยวคุณครู อธิบายให้ดูก่อนครูจะให้เราเขียน แผนผังการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมในครอบครัวของนักเรียนเองให้ยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งลักษณะอ่าสมมติบ้านครูต้นชั่วโมงครูบอกว่าแม่คุณครูเนี่ยมีลูกสองคนใช่ไหมคะมีพี่สาวกับคุณครูอ่าครูจะลองทำให้ดูนะคะ เอาปากกาก่อนอ่าครูให้ A เอาอะไรดีลักษณะอะไรดีผิวก็แล้วกันเนาะ ผิวขาว แล้วก็ A เล็กผิวดำอ่ายีนที่ครูกำหนดมานะคะ อ่ายีนที่คุณครูกำหนดมา A ใหญ่คือผิวขาวแล้วก็ A เล็กคือผิวผิวดำ เรามาดูว่าอ่าพ่อสมมติพ่อคุณครูอันนี้ครูให้เป็นพ่อก็แล้วกันพ่อครูเป็นแบบนี้ แต่งงานกับแม่อ่าให้เป็นเครื่องหมายบวกก็แล้วกันแต่งงานกับแม่ครูเป็นแบบนี้อ่าทีนี้ลูกที่เกิดขึ้นมาแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ก่อนนะคะแบ่งเซลล์สืบพันธุ์อ่าพ่อคุณครูก็จะเป็น A ใหญ่กับ A ใหญ่แม่เป็น A ใหญ่กับ A เล็กอ่า อันนี้ครูให้เป็นตัวหน้าใช่ไหมคะตัวหน้าของพ่อแล้วก็ ตัวหลังของพ่อตัวหน้าของแม่และตัวหลังของแม่ตามกฎของเมนเดลจำได้หรือเปล่าหน้าเจอหน้าหน้าเจอหลังหลังเจอหน้าแล้วก็หลังเจอหลังโอเคนะคะพ่อคุณครูถามก่อนพ่อคุณครูมีลักษณะเป็นยังไง ผิวอะไร ผิวขาวแบบพันธุ์แท้ใช่ไหมคะ พันธุ์แท้ แต่แม่มีผิวขาวแบบพันธุ์ทางนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูลูกสองคนสมมติพี่สาวคุณครูกับคุณครูนะคะหน้าของพ่อ หน้าของพ่ออ่าหน้าของพ่อเจอกับหลังเอ้ยเจอกับหน้าของแม่ลูกคนที่หนึ่งอ่าสมมติ ลูกคนที่สองหลังเจอไอ้หน้าเจอหลังก็เป็น A ใหญ่ A เล็กแล้วก็หลังของพ่อเจอหน้าของแม่ A ใหญ่กับ A ใหญ่ แล้วก็หลังเจอหลัง A ใหญ่ A เล็ก ลูกคนที่หนึ่งสมมติมีลักษณะเป็นผิวเป็นยังไงคะลูกคนที่หนึ่ง ผิวอะไรเอ่ยอ่าลูกคนที่หนึ่งผิว ผิวอะไรลูก ผิวขาวหรือผิวดำอ่าเก่งมากผิวขาว แบบพันธุ์แท้ ลูกคนที่สองเป็นยังไงผิวอะไร ผิวขาวเช่นกัน แต่เป็นขาวพันธุ์ทางคนที่สามก็ผิว ผิวขาวใช่ไหมคะแต่เป็นขาวแบบพันธุ์แท้ อ่าผิวขาว แบบพันธุ์แท้แล้วก็คนที่สี่ผิวขาวเช่นกันแต่เป็นขาวแบบพันธุ์ทางนะคะเราก็จะสรุปว่าถ้าพ่อ พ่อคุณครูเนี่ยมีลักษณะผิวขาวแบบพันธุ์แท้แต่งงานกับแม่ที่มีลักษณะผิวขาวแบบพันทางลูกที่เกิดขึ้นมาสี่คนเนี่ยผิวขาวร้อยเปอร์เปอร์เซ็นต์แต่เป็นขาวแบบพันธุ์แท้มีกี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และขาวพันทาง แท้นะคะแล้วก็พันทางอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่านะคะอันนี้ยกตัวอย่างนักเรียนอาจจะเอาลักษณะอะไรก็ได้นะคะคุณครูขอลบก่อน อ่านักเรียนอาจจะเอาลักษณะหนังตา ลักษณะสีผิวลักษณะดั้งลักษณะ อ่าเล็บลักษณะ อะไรอีก ลักษณะอะไรอีกลูก ลักษณะเส้นผมผมตรงหรือว่าผมหยิกหรืออาจจะเป็นผิวขาวหรือผิวดำให้นักเรียนยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งเหตุการณ์โดยทำตามแผนผังที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวไม่เข้าใจอะไรชั่วโมงหน้าครูจะมีมาทบทวนให้นักเรียนเช่นเคยนะคะทำใส่ใน กระดาษหรือสมุดก็ได้หรือใครไม่เข้าใจนักเรียนสามารถไปเปิดดูในหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะในภาคเรียนที่หนึ่ง ของอจทได้หรือว่าจะโทรมาถามทางไลน์หรือจะ ทักมาถามคุณครูได้ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สำหรับในช่วงนี้ก็เช่นเคยครูฤทัยก็เป็นห่วงสุขภาพของนักเรียนนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายใส่แมสหรือว่าล้างมือบ่อยๆนะคะก่อนที่จะหยิบหรือว่าทานอะไรเข้าปากเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีค่ะ